เจอกันจ้า สงกรานต์นี้ <laughs> เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ทำ โครงการใหม่ของพ่อใหญ่เทียนและยายน้อยจ้ะทุกคน เพิงนี้เพิ่นก็ไว้เล่นน้ำสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ็ดเพิงไว้ให้ลูกเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เทียนบอก คันว่าย้านลูกบ่มีหม่องเล่นน้ำสงกรานต์นะ ย้านมันแดดนะคะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้นะคะพี่น้อง <laughs> ถูกใจลูกสาวคักนะคะทุกคน เบิ่งติล่ะ จัดไปค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวสิเล่นให้เต็มที่เลยค่ะ เพิงหมาแหงนแสนล้าน <laughs> ก็เฮ็ดไว้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หม่องอันไฮ่มันหวานมันเทศนี่ล่ะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็เป็นโครงการของยายน้อยแล้วก็ตาเทียนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดไว้ถ้าขายมันเทศมันหยังเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง ของไฮ่ของสวนเนาะพี่น้องเนาะ มีแล้วก็เก็บมาแล้วก็ตั้งไว้หน้าร้าน พอคนกายไปกายมาก็ได้ขายพี่น้องเอ้ย ทำเลมันก็ติดทางดำพี่น้อง หม่องนี้นี่ทำเลทองมากพี่น้อง ก็สิว่าทำเลทองย้อนว่าอิหยัง มันหลุมใหญ่พี่น้อง รถกายไปกายมาก็ต้องเบรกก็ต้องชะลอเบิ่งพี่น้องเอ้ย ขับเร็วบ่ได้ เห็นบ่นั่นเว้ย เพิ่นบ่ได้พากันขับรถเร็วย้อนว่าหลุมมันหลายพี่น้อง นี่ล่ะคือทำเลทอง <laughs> ผู้ใดกายมาก็ต้องเบรก ผู้ใดกายมาก็ต้องเบรก คันบ่เบรกเจ้าสิหัวสัก เพราะว่ามันหลุมใหญ่แฮง พอเขาเบรกเขาก็สิต้องแนมเบิ่งร้านค้าของเฮาทันทีพี่น้องเอ้ย ร้านขายมันนะคะ ขายมัน ขายปลา ขายมันแก้วเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่คือหลุมเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แนมเบิ่งนี่ล่ะ มันสิทำเลทองหม่องนี่ล่ะนี่ ผู้ใดกายไปกายมาก็ต้องเบรกค่ะพี่น้อง บ่เบรกบ่ได้นะคะ นี่ค่ะ อีพ่อเพิ่นก็จัดให้เลยค่ะ เฮ็ดเพิงเล่นสงกรานต์ แล้วก็ได้ขายของต่อนะคะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใส่สงกรานต์คักๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้าเด้อ แวะทักทายได้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ลูกสาวผู้ข้าก็แดงจึ่งขึ่งออกจากเฮือนยามใดก็ฮ้อนยามนั้น พาออกมาเล่นนำยายคราวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ น่าจะเสร็จวันนี้แหละนะทุกคน แล้วเราก็จะได้มาเล่นสงกรานต์กันจ้า คลิปนี้ก็บ่มีสาระอีหยังเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ไว้มาเบิ่งยามมันแล้วจ้า